โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Artty นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันใน Roblox Map Ball and Axe ลูกบอลกับขวานนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ใครๆก็น่าจะชอบนะ แล้วชอบด้วยความหัวร้อนนะ โอเคฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปเริ่มกันเลยฮะ รีเซ็ตก่อน สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ สาม สอง หนึ่ง เอ๊ะ รอก่อน โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย เนี่ยแหละฮะ ข้อเสียของการอัดคลิป ค้างมากเลยอัดคลิป อาจจะเงียบนิดนึงนะ เป้าหมายของคลิปนี้คือแค่เหรียญเงินก็พอแล้วฮะ ถ้าได้เหรียญทองแดงเนี่ยก็คือแบบ นะ เอา ถ้าไม่ได้เหรียญเงินหรือเหรียญทอง ก็ไม่เลิก แหลกมากเลย ไป I sell boots นั่นขายผ้าพันคอสีฟ้า เนี่ย I sell boots นะ ฉันขายผ้าพันคอสีฟ้า เอ้ย เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้ย เกือบ เกลียดมากเลย เอ้ย เกลียดตรงนี้มากเลย ไป ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ผ่านตรงนี้ อย่าตกนะลูก ขอแค่เหรียญเงินก็พอแล้วลูก เฮ้ย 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 เกือบ เฮ้ย ขึ้นมาตรงนี้เฉย คือเล่นเกมนี้นะ คุณผู้ชมจะรู้จักคำว่าเสียวนะ เพราะว่าอันนี้ คุณสามารถตกได้ตลอดเวลา ถ้าคุณไปอยู่เนี่ย ตรงเนี้ย แล้วถ้าคุณตกลงไปอ่ะ ก็เหมือนที่ผมพูดนะ คือมันเสียว เสียวตกเนี่ย มันมีร่องตลอด มันมีร่อง แล้วร่องพวกนี้มันก็บางครั้งมันก็พาไปจุดเริ่มต้นเลย เฮ้ย ไป ไป เยี่ยม โอ้ย ค้าง แค่เหรียญเงินก็พอแล้ว สถิติ อะไรเนี่ย สถิติของผมนะฮะ ก็คือ 3 นาที 5 วิในแมปนี้นะ ซึ่งแน่นอน ผมเล่นเครื่องพ่อ มันเลยลื่นนะฮะ ซึ่งทำไมไม่ให้ผมอัดคลิปในเครื่องพ่อ คือมันมีปัญหานะ คือมันส่งไฟล์ไปเครื่องเนี้ย คือมันส่งไฟล์ไปเครื่องนี้ไม่ได้นะฮะ มันส่งไปไม่ได้ มันก็เลยต้องเล่นเครื่องตัวเอง เครื่องที่ค้างๆแบบนี้ไปก่อนนะฮะ จนกว่าผมจะได้มือถือใหม่อะนะ ซึ่งแน่นอนนะ เก็บเงินฮะ ยิ่งไม่มีคนดูอยู่ โอ้ย เกือบ เหรียญเงินก็พอแล้ว ที่จริง 3 นาที 30 วิคือ เอาแง่คือผมถึงแล้วนะ 3 นาที 30 วิเนี่ย ขึ้นไป 3 นาที 30 วิคือเวลาที่ผมนะจะถึง แล้วก็ได้เหรียญทองประจำเลยนะ เฮ้ย อย่าตก โอ้โห รอเก็บเงินฮะ พอมีมือถือดีๆ ก็อัดคลิปได้ดีขึ้น ให้คุณผู้ชมได้ดี ดูได้ดีมากขึ้น ส่วนอันนี้มือถือ vivo Y15 vivo Y15 ฮะ แต่ว่าพอเล่นได้นะ เอ้ย ไปดิ โอ้ย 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 ติด ไปแล้ว จะผ่านแล้ว จะผ่านแล้ว เหรียญเงินก็ดี เหรียญทองก็มา โอ้ย โอ้ย ค้าง ใครทักมา โอ้ย โอ้ย ตก ไม่ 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 จะผ่านแล้วแท้ๆ โอ้ยโน่ ซี่จะผ่านแล้วแท้ๆ เรียบร้อยฮะ เหรียญเงินนะ อดได้เหรียญทอง เมื่อมัน อันนี้เวลาประมาณ 3 เอ้ย 4 นาทีครึ่งเนี่ย เราก็จะได้เหรียญเงินแทนแล้วนะฮะ จากเหรียญทอง นี่ ได้เหรียญ silver แทนแล้วนะ คือมันจะมี continue นะ ซึ่งแน่นอนว่าผมเล่นต่อไม่ได้ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ ไอคลิปอาจจะดูสั้นนะ ใช่ มันดูสั้นมากเลย แต่ถ้าผมลื่นกว่านี้ผมน่าจะได้เหรียญทอง ซึ่งจะหาโอกาสมาให้ แต่ไม่น่ามีโอกาสหรอก จนกว่ามือถืออันนี้มันจะลื่น เดี๋ยวแล้วผมพูดอะไรของผมเนี่ย ช่างเถอะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันละฮะ พูดอะไร เอาใหม่ เอาใหม่ฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้เจอกันครับ